สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ผมพามาดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ยังไม่เคยเข้ามาดู นี่คือคันห้วยของลำห้วยฮ่องน้อย ระหว่างอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ มาที่สะพานเนี่ยครับ สะพานห้วยฮ่องน้อยอยู่ตรงนี้ ระหว่างบ้านสองห้องกับบ้านฮ่องน้อยนะครับตำบลกำพี้อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีแคทบูมยาวจอดอยู่ตรงนี้ รอยแตกจากนี่เลยครับ ยาวไปนู่น นี่เป็นภารกิจปิดคันห้วยเหมือนเดิมนะครับ โดยดินเนี่ยถูกมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำเนี่ยซัดไปทับถมไร่นาชาวบ้านเนี่ยดูครับร่องรอยความเสียหาย จากทุ่งนากลายเป็นเหมือนทะเลสาบเลยทีนี้ นี่เก็บขึ้นมาแล้ว ดูครับเป็นทางเลยครับ เป็นคลองน้ำไปเลยสามคันที่ขยับตัวอยู่ครับ ที่มาทำภารกิจอยู่ตรงนี้เนี่ยวันที่3แล้วนะเขามาทำอยู่ตรงนี้ แต่ผมไม่ได้สังเกตว่ามันมีรถแมคโครอยู่ณจุดนี้ครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาดูเมื่อเห็นแล้ว ก็มาดูครับ ขาดยาวเลยนะครับ ห่างจากตัวอ่างเพียงนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยตามลำห้วยนี้ไปก็จะไปถึงตัวอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำแล้วสวัสดีครับผม <laughs> อยู่นี่ละ <laughs> ถอยต่อกัน3คันครับ คันที่ยืนบนคันห้วยเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของซานี่ SY 200C ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ถัดกันลงไปครับโคบสุ PC 200 CE แล้วก็นู่นเลยปลายสุดเลยหน้ารถของกรมชลประทานคาโต้ คาโต้ HD 820 รุ่นนี้ไม่เคยเห็น นี่เป็นครั้งแรก สู้ๆ ครับทีมงาน ขณะเดียวกันนะครับ นอกจากแมคโครแล้ว ก็จะมีเซียนแหหาปลาอยู่ตรงนี้ด้วย 3 วันแล้วนะครับ นี่วันที่ 3 ครับ นี่ รอยขาดนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามวลน้ำเนี่ยกระหน่ำซัดจนกระจุยกระจายเลย เนี่ย ตัวอ่างเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ตัดตรงไปนี่ และน้ำเนี่ยมันก็จะมาตรงๆ ครับ ตรงนี้มันจะเป็นโค้ง โค้งปุ๊บก็ซัดขาดเลยครับ พอขาดปั๊บมันก็ตรงไปนู่นเลยครับ เนี่ยสะพานอยู่ตรงนู้นแหละ ทางตรงของน้ำก็จะอย่างที่เห็นครับ ร่องรอย อีกหลายๆ จุดหลายๆ พื้นที่ครับ ก็มีการซ่อมแซมเหมือนๆ กัน ส่วนเหตุการณ์บรรยากาศจะเป็นยังไง ผมก็บางจุดก็เข้าไม่ถึง บางจุดก็ไม่รู้ข่าว ใครอยากให้ไปดูตรงไหนก็แจ้งมาแล้วกันครับ จะได้ตามไปดู ได้ข่าวว่ามวลน้ำตอนนี้ก็นู่นแหละ ท่วมอยู่แถวๆ อำเภอปทุมรัตต์ เกษตรวิสัยครับ มวลน้ำที่ไปจากนี่ก็ไหลลงลำเสียวใหญ่ ตอนนี้ลำเสียวใหญ่นั้น คันแตก น้ำเอ่อท่วมไร่นา ถนนหลายสาย ได้ข่าวว่าขาดกันแล้วครับ เนี่ย ก็แตกในลักษณะนี้แหละครับ แตกในลักษณะนี้เลย แล้วน้ำที่อยู่ในลำเสียวใหญ่ก็ทะลักออก คาโต้โยนมา โคมาสุโยนต่อ ซานี่อยู่ปลายสายใกล้กับจุดคันแตกก็โยนเข้าคันครับ เข้าหน้างาน ไร่นาเสียหายนับหมื่นไร่แล้วครับ นับตั้งแต่ต้นทางยันถึงปลายทาง
ข้างหน้านะ ห้าวติดเนื้อเป็นบอกนะ ว่าปลาไปเพี้ยนนะ
คาดว่าอีกจักมื้อครับสิแล้วนี่ ไปเรื่อยๆ จังซี่แหละแม่นบ่ ครับ วันที่ 3 นะครับ พี่แอะ ปลาบ่อนอยู่พี้ไหม
จังหวะ ให้มันน้ำมันนิ่งก่อนครับ
หม่องที่มัน ดินมันลึก มันบ่พอแล้วเนี่ย เขาให้ไปเอาดินมาแต่ไสครับ เพิ่นได้บอกบ่
บ่ได้บอกครับ
ให้เฮ็ดตามที่มันรูปแบบที่มันเฮ็ดได้ก่อนแม่นบ่
แม่นครับ แล้วก็สิบ่ได้อาจสิคอยเอาพวกคุณล่ะครับมา ไหลไป
ไปนำเก็บมาคืนให้เบิด
แม่นครับ เก็บมาแล้วก็ปรับให้เพิ่นพร้อม
มันก็ไปหลายอยู่เด้เนาะ สู้ๆ แล้วครับทีมงาน
อยากรู้แหนะ ลงเขียนลงมา
เก็บดินที่ทับถมอยู่ในนาครับ ปรับคืนสู่สภาพผืนนา ตอนนี้มันกลายเป็นเนินดินอยู่ แต่ว่าฝั่งของหน้าอ่างที่ซานี่ 245 ทำภารกิจอยู่นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นหินครับ หน้าอ่างหน้าจุดที่แตก นอกนั้นก็จะเป็นดินซะส่วนใหญ่นะ ก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่มีแค่จุดนี้ ตลอดแนวเลย จุดที่คันแตก จุดที่ถนนขาดนะครับ ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานระดับปฏิบัติการระดับสั่งการ ทุกภาคส่วนนะครับ เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็นี่คือการแก้ปัญหา ไม่นิ่งนอนใจแล้วครับ สั่งเครื่องจักรลุยครับ คาโต้ โคมัตสุ ซานี่ สามขุนพลตรงนี้ ลุยกันยาวไปครับ ความคืบหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะแวะเวียนมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ